สวัสดีครับ ผู้ปกครองโรงเรียนรับปะปอดนะครับ แล้วก็ผู้ที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ เขาบอกให้ครูเนี่ยนะครับ สธ.ศึกษาธิการบอกให้ครูเนี่ยนะครับ ใช้การสอนออนไลน์เนาะ เราก็จะสอนผ่านวิดีโอกันแบบนี้นะครับ แล้วก็การสอนผ่านวิดีโอของครูตายนะครับ วิชาภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีกิจกรรมบางกิจกรรม ซึ่งมีรางวัลนะครับ รางวัลก็คือโอนเงินนะ โอนเงินเติมให้ เติมเงินค่าเน็ตค่าโทรศัพท์ให้แล้วกันเนาะ เพราะว่าครูก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีตังค์นะครับ จิมูเยียนะ ผู้ปกครองนะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปสอนพิเศษที่ไหนนะครับ ก็อาจจะเป็นรางวัลเล็กๆ น้อยๆ เนาะ สำหรับเด็กที่อ่านนะครับ ภาษาอังกฤษได้ แล้วก็อัดเสียงส่งไลน์มาให้ครูนะครับ ก็เอกสารทั้งหมดเนี่ยมันจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอแนะนำว่าผู้ปกครองต้องทำอะไรบ้างนะครับ ผู้ปกครองนะครับ ครูแนะนำให้ หนึ่งนะครับ ให้ผู้ปกครองเนี่ยให้เด็กดูวิดีโอคำศัพท์นะครับ ดูวิดีโอคำศัพท์ ซึ่งมันจะอยู่ในช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ว่าอิสยาห์ กองเงินนะครับ ดูวิดีโอคำศัพท์วันละหนึ่งคำละกัน วันละคำบ่ดายนะครับ ก็มีหมดนะครับ ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษากะเหรี่ยง ภาษาม้ง มีหมดนะครับ กดชิฟต์ วันละหนึ่งคำนะครับ <laughs> แล้วก็ให้ทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ให้นักเรียนฝึกอ่านนะครับ หลังจบคลิปนะครับ ผู้ปกครองทุกคนครับ จะอ่านได้ไวได้ช้านะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ให้เด็กจดคำทุกอย่างเนี่ยนะครับ ใส่สมุด พร้อมวาดรูปนะครับ ไม่ต้องสวยมากนะ แต่ก็คือว่าไม่ใช่ทุเรศเกินไปนะครับ คือไม่ต้องสวยมากก็ได้ แต่ขอให้ดูเป็นรูปนะครับ เนาะ เช่น วาดรูปแอปเปิลเนี่ยนะครับ อาจจะเหมือนหัวใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ผู้ปกครองครับ นะ ก็อยากให้เด็กจดใส่สมุด ระหว่างที่ครูบอกให้จดใส่สมุดเนี่ย เราก็กดหยุดวิดีโอเนาะ แล้วก็เอาให้เด็กเนี่ยเอาสมุดมาจดนะครับ นะ ใครมีคำถามมาอย่างเนี้ย ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือโทรมาหาครูต๊ายได้ที่เบอร์นี้นะครับ 0958677229 นี่คือเบอร์ของ kru isaiah นะครับ 0958677229 นะครับ ไม่รู้เรื่องอะไรโทรมาได้เลยนะครับ ครูหลับตี 3 นะครับ จะโทรมาดึกเนี่ยไม่เคยว่าเลย โทรมาได้เลยนะครับ แต่อย่าโทรมาเช้า <laughs> เพราะว่าตื่นก็ เช้าสุดก็ 9 โมงนะครับ นะคือเช้าสุดละนะครับ เพราะทำวิดีโอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยแหละนะครับ ก็ขอบคุณผู้ปกครองมากๆเลยนะครับ ที่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะ ก็ มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ผู้ปกครองครับ เนาะ kru isaiah ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ เอาละครับ บทเรียนวันนี้เนาะก็จะเป็นบทเรียนสั้นๆ วันละ 5 นาที 10 นาที แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานให้เด็กจดนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องกิจวัตรประจำวัน กิจวัตรประจำวันคืออะไร แปลไทยเป็นไทย กิจวัตรเขียนอย่างนี้ เดี๋ยวครูพิมพ์ให้ดู นะฮะ กิจกอไก่กิจวัตร กิจวัตรนะครับจอใจจอจานนะครับ เดี๋ยวครูขยายให้ดู <laughs> มันไม่เหมือนเราไปเขียนบนกระดานเนาะ กิจวัตรประจำวัน นะครับเดี๋ยวขยายให้ตัวใหญ่ละ นะเขียนอย่างนี้ นะครับ มันคืออะไรภาษาอังกฤษเขาเรียกกิจวัตรประจำวันว่า routine routine R O U T I N E routine พูดตามนะครับ ผู้ปกครองฝึกพูดด้วยก็ได้นะครับผู้ปกครองเรียนรู้กับละอ่อนไปนะครับ routine คือกิจวัตรประจำวันกิจวัตรประจำวันก็คือสิ่งที่เราตื่นมาเราทำอะไรบ้างเนี่ยนะหนึ่งไปแปรงฟันล้างหน้า นะครับ กินข้าวเช้า นะฮะทุกอย่างต่างเป็นกิจวัตรประจำวันทั้งนั้นเลย นะครับ เนาะ ก็ อ่ะ เรามาฟังเพลงนี้กันดีกว่านะเดี๋ยวครูจะเปิดคลิปเพลงให้ฟังนะครับ เพลงเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันนะครับให้ดูไปด้วยนะครับ ครูเชื่อว่าหลายคนเนี่ย ร้องตามได้นะครับเพราะว่า เคยร้องมานะครับด้วยกันละนะครับ Daily Routine นะครับ มาดูวิดีโอพร้อมกันนะครับ เห็นก่อน
All right, all right. Here we go. I wake up.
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 I wash my face.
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 This is what I do when I wake up in the morning.
Yay!
This is what I do when I wake up.
Yay!
I brush my teeth.
I brush my teeth.
I brush my teeth.
ทำท่าด้วยทำท่าด้วย
Brush my teeth.
I comb my hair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 .
This is what I do when I wake up in the morning. This is what I do when I wake up. I eat breakfast.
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 I go to school.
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 This is what I do when I wake up in the morning.
Yay!
This is what I do when I wake up.
Yay!
I wake up.
I wake up.
I wash my face.
I wash my face.
I brush my teeth.
I brush my teeth.
I comb my hair.
I comb my hair.
I eat breakfast.
I eat breakfast.
I go to school.
I go to school.
All right. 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 All right.
All right.
นะครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ยินคำว่าอะไรบ้างนะครับ ได้ยินคำว่าอะไรบ้างในเพลงนี้ครับ เรามาดูกันนะครับ โอเค คำแรกนะครับที่เราได้ยินเพลงนี้เขาเรียกว่า I wake up นะครับ I wake up wake up หรือ wake up แปลว่าตื่นนอน ตื่นนอน ภาษาม้งพูดว่า zo ไม่เอา zo ใช่ไหมครับ <laughs> ตื่นนอนนะ โอเค ครับ ต่อไป I wake up I wash my face นะครับ ชัวคอมัวใช่ไหมI wash นะฮะ I wash my face wash แปลว่าล้างนะครับ แปลว่าจัวเนาะแปลว่าล้างหน้านะครับนะครับ I brush my teeth คำนี้ครับ brush B R U S H B R U U S H I brush my teeth แปลว่าขอโทษครับ แปลว่าฉันแปรงฟันนะครับ แปลว่าแปรงฟัน brush my teeth นะฮะนี่ทำท่าด้วย brush my teeth brush my teeth ตื่นมาก็พูดไปนะฮะ ต่อไป I brush my teeth เสร็จแล้วก็ทำไงครับเนี่ย comb my hair นะครับ comb my hair แปลว่าหวีผม hair แปลว่าผมนั่นเองนะครับเล่าเห่านะครับจืบเล่าเห่าหวีผม comb my hair นะครับ I comb my hair แล้วก็น้อยชายนะครับ eat breakfast ทานอาหารเช้านั่นเองนะครับ eat breakfast นะฮะแล้วก็ทานอาหารเช้าแล้วไปไงครับ ไปไหนครับ ไปโรงเรียนก็ go to school นะครับ แปลว่าไปโรงเรียน เด็กๆเคยเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ แน่นอนเด็กๆเคยเรียนไปแล้วนะแต่ว่าช่วงเนี้ยเขาให้ทบทวนนะครับอ่ะมาอ่านพร้อมครูอีกครั้งหนึ่งครับ Wake up Wash my face. Brush my teeth. Comb my hair. Eat breakfast. Go to school. เอาละครับผู้ปกครองทุกคนครับ หยุดหน้าจอไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เด็กเอาหนังสือสมุดมาจดสิ่งนี้ลงไปนะครับนะใครถ่ายรูปตอนเด็กจดเนี่ยใครถ่ายรูปสมุดเด็กจดมาให้ครูนะครับ เป็นคนแรกนะครับ ครูจะเติมเงินโทรศัพท์ให้ 20 บาทนะครับ ใครส่งมาคนแรกนะครับ เดี๋ยวครูจะให้เบอร์โทรมาด้วย เดี๋ยวครูจะเติมเงินโทรศัพท์ให้ 20 บาท คนแรกเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ หยุดไว้นะครับถ้าไม่เสร็จก็อย่าไปต่อนะครับสมมุติว่าจดเสร็จละนะครับ สมมุติว่าจดเสร็จละ ใครจดไม่เสร็จหยุดไว้ก่อนนะครับ ใครจดเสร็จแล้วมาดูกันต่อนะครับให้เด็กลองอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าอ่านยังไงให้ย้อนกลับไปเมื่อกี้นะครับ ให้เด็กลองอ่านให้ผู้ปกครองฟัง แล้วถ้าใครอัดวิดีโอเด็กอ่านให้ฟังนะครับ แล้วส่งมาให้ครูนะครับ ครูจะเติมเงินโทรศัพท์ให้อีก 20 บาทนะครับ คนแรกนะครับพูดไปพูดมาเสียเงิน 40 บาทละนะครับไม่เป็นไรนะครับ อยากให้ผู้ปกครองให้เด็กได้เรียนนะครับนะโอเคมาดูคำต่อไปครับ นอกจากคำเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับ ผู้ปกครองอาจจะย้อนกลับไปให้เด็กฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงเมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วลองให้เด็กร้องตามนะร้องผิดร้องถูกก็ไม่เป็นไร ผู้ปกครองจะร้องด้วยก็ได้นะครับนะโอเค มาดูคำต่อไปนะครับมันมีอีกหลายคำเลยครับที่เป็นเขาเรียกว่ากิจวัตรประจำวันหรือ routine ของเรานะครับนะทั้งคำว่า study นะครับ study ก็แปลว่าเรียนเนาะเช่นจะพูดว่ายังไง I study English ฉันเรียนอังกฤษ ลองถามเด็กๆสิครับเด็กๆเรียนป.3 ถึงป.6 เนี่ยนะครับเรียนไปทุกวิชาละ I study อะไรนะลองพูดให้พ่อแม่ฟังหน่อยสิ เกิงเดอได้จีนะครับ Sweep the classroom sweep the classroom แปลว่ากวาดห้องเรียนนะครับ Eat lunch at the canteen. Eat lunch at the canteen แปลว่า กินอาหารที่โรงอาหารนะครับ เฮาเด้ ดื่มน้ำนะครับ เฮาเด้ ไฮเตีย drink water นะฮะ drink water แปลว่าดื่มน้ำนะครับ ไปห้องน้ำคืออะไรครับ Go to the toilet และเล่นกีฬาครับ Play sport พอถึงหน้านี้นะครับ ผู้ปกครองหยุดก่อนนะครับ หยุดวิดีโอนี้ก่อนแล้วให้เด็กจดลงไปนะครับพอเด็กจดเสร็จแล้วมาอ่านตามครูใหม่นะครับคำแรกครับ Study Sweep the classroom Eat lunch at the canteen Drink water Go to the toilet Play sport โอเค ใครอัดวิดีโอลูกอ่านคำนี้นะครับ ลูกอ่านคำเหล่านี้นะครับอ่านไม่ต้องถูกหมดก็ได้นะครับนะใน6อันเนี่ยถูก4อันเนี่ยนะครับ ครูตายจะเติมเงินโทรศัพท์ให้10บาทนะครับนะพูดไปพูดมาเสียเวลา50บาทนะครับนะโอเคใครที่จดไม่เสร็จให้หยุดหน้านี้ไว้แล้วก็จดต่อนะครับโอเคนะครับ มันจะมีอีกหลายคำนะครับ อาบน้ำพูดอย่างไรนะครับ อาบน้ำพูดว่า have a shower ก็ได้หรือ take a shower ก็ได้นะครับลองพูดสิครับ แต่งตัว get dressed ทำการบ้านนะครับ do homework เส้นนังนะครับ ดูทีวีนะครับ watch TV โอเค หยุดไว้หน้านี้แล้วก็ให้จดนะครับ จดแล้วย้อนกลับไปฝึกอ่านนะครับ เอกสารก็ดาวน์โหลดได้ข้างล่างเลยนะครับ โอเค กิจกรรมสุดท้ายนะครับที่ครูอยากให้ทำนะครับ ก็คือว่าอยากให้น้องๆลองเขียนครับว่าน้องทำอะไรนะครับ In the morning แปลว่าตอนเช้า ตอนเช้าน้องทำอะไรนะครับ นะ I want to ทำอะไร in the morning นะครับ ตอนเช้านะครับ morning เราเจอกันตอนเช้าเรา good morning ใช่ไหมครับ ต่อไปตอนกลางวันน้องทำอะไร น้องก็พูดว่า I want to นะครับทำอะไร in the afternoon นะครับตังกี้เนี่ยน้องทำอะไรนะ ก็ want to ตังกี้นะครับ และตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นน้องก็พูดว่า I ทำอะไร in the evening ตัวอย่างที่ครูพูดนะครับครูจะพูดว่า I eat breakfast in the morning แปลว่าฉันรับประทานอาหารเช้าในตอนเช้า I play football in the afternoon แปลว่าฉันเล่นฟุตบอลในตอนกลางวัน และตอนสุดท้ายครับ I take a shower in the evening แปลว่าฉันอาบน้ำในตอนเย็นน้องเลือกกิจกรรมเนี่ยพวกเนี่ยที่ครูสอนไปเนี่ยลองมาเติมในช่องว่าง แล้วถ่ายรูปให้ครูดูนะครับ ในกลุ่มไลน์ของผู้ปกครองนะครับ ก็หยุดหน้านี้ไว้นะครับ แล้วลองช่วยเด็กคิดนะครับ ใครถ่ายรูปมานะครับครูจะเติมเงินโทรศัพท์ให้อีก 10 บาทนะครับ ขอไม่ซ้ำคนนะครับ ขอถ้าใครเคยได้แล้วก็จะให้คนถัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ก็จบการสอนในเรื่องกิจวัตรประจำวันหรือรูทีนไปก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้อาจจะสั้นๆ แต่ในระหว่างที่เด็กนั่งจดนั้นมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ ก็ประมาณเกือบชั่วโมงกว่าๆพอดีนะครับ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือครับครูตายขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ